สวัสดีครับผมเอกพันไม้นะครับผมจากร้านซุ้มป่าเด็งพันไม้นะครับครับวันนี้นะครับพ่อวันนี้เราก็ลงสวนทุเรียนนะครับผมแล้วก็พร้อมอุปกรณ์ของเรานะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คืออ่าแร่ธรรมชาตินะครับกับบีโกสูตรดิออนพัทของเรานะครับนี่ครับนี่บีโกสูตรดิออนพัทนะครับแล้วก็ในกระสอบนี่คือแร่ธรรมชาตินะครับผมที่เอามาวันนี้ก็อยู่ในสวนทุเรียนนะครับผมนะเตรียมลงสวนทุเรียนนะครับผมเพื่อนๆเห็นทุเรียนแถวนี้ไหมครับนี่ครับผมต้นเล็กต้นน้อยต้น ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยครับผมก็สี่สิบห้าสิบต้นนะครับก็ปลูกไว้เป็นร้อยนะครับตอนที่เหลือก็ประมาณห้าสิบต้นโดยประมาณนะครับผมนะวันนี้ก็ไม่ไปไหนเลยนะครับผมก็ท่านเจ้าของก็เปิดใจให้บีโกกับแร่ธรรมชาตินะครับพร้อมทีมงานของเรานะทีมงานของร้านซุ้มป่าเด็งพันไม้นะครับนำทีมโดยผมโค้ชเอกนะครับผมนะวันนี้ก็อ่า นะครับเราก็ต้องดูแลเขานะครับในเมื่อเขาไว้วางใจนะครับ ร้านเรานะครับผมแล้วก็ไว้วางใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมบีโกนะครับผมอ่าก็เพื่อนๆครับได้ยินเสียงกันมาได้ยินชื่อกันมานานแล้วครับบีโกนะครับผมวันนี้ก็เพื่อนๆก็ได้มาทำความรู้จักให้มากขึ้นนะครับกับบีโกและแร่ธรรมชาติของเรานะครับวันนี้ก็วิธีการใช้อย่างถูกต้องนะครับเราจะอ่าเป็น สาธิตนะครับแล้วก็ จะทำให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับว่าวันนี้เราจะดูแลรักษาต้นทุเรียนแบบไหนอย่างไรด้วยแร่ธรรมชาติกับบีโกของเรานะครับไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็มาดูบีโกกันเลยนะครับนี่คือหน้าตาของแร่ธรรมชาตินะครับบีโกนะครับผมแร่ธรรมชาติตัวที่ตอบโจทย์กับสวนทุเรียนนะครับบล็อกเชื้อราฆ่าเชื้อราที่อยู่ในดินนั่นเองนะครับผมนี่บีโกเนี่ยครับหน้าตาของเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเม็ดคล้ายๆเม็ดปุ๋ยเลยนะครับผมแต่ข้อดีของเขาเขาเป็นเม็ดแร่นะครับผมเวลาถูกน้ำความชื้นก็จะละลายตัวได้ไวมากเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับวันนี้ก็เอามา หลายกระสอบอยู่นะครับแต่วันนี้เรายกมาตรงนี้จุดนี้สองกระสอบนะครับผมก็เดี๋ยวจะใส่ต้นนี้นะครับผมที่เคลียร์โคนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมป้าเราไปดูกันเลยนะครับว่าวิธีการหว่านของเราหว่านแบบไหนอย่างไรนะครับสองกิโลโดยประมาณนะครับนี่โอเคครับผมไปกันเลย ก็เป็นต้นนี้นะครับผมต้นนี้เป็นต้นสาธิตต้นทดลองนะครับแต่จะถ่ายทำให้ดูนะครับผมเนี่ยมีเคลียร์โคนไว้เรียบร้อยนะครับที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้ก็พร้อมที่จะใส่แร่แล้วนะครับผมแร่ของเราก็หว่านโดยประมาณนะครับน่าจะประมาณสองกิโลโดยประมาณนะครับผม นะครับ การหว่านแร่ของเรานะครับก็คือนะขั้นแรกเราก็จะหว่านประมาณนี้ก่อนนะครับหว่านประชิดโคนนะครับในโคนประมาณนี้เลยนะครับผม ติดโคนชิดคอดินแล้วครับสำคัญมากเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเป็นอันตรายนะครับผมใส่ประชิดโคนอย่างนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมแต่เป็นเคมีไม่รอดแน่นะครับอย่างนี้นะครับแต่นี่ของเราเป็นอ่านวัตกรรมนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมนี่ นี่ครับผมนี่ การหว่านก็หว่านประชิดโคนแบบนี้เลยครับยิ่งถ้าเห็นรากพูรากอย่างนี้ครับเราก็หว่านประมาณนี้เลยนะครับ นี่ล่อรากมาอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ย ครับผมแล้วก็บริเวณรอบทรงพุ่มนะครับกระจายกระจายไปเลยนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผม ก็กะเอานะครับโดยประมาณสองกิโลนะฮะถ้าต้นใหญ่หน่อยเราก็หนักมือได้ครับต้นเล็กแล้วก็เบามือลงหน่อยหนึ่งนะครับผมนะก็ประมาณนี้เองนะครับสองกิโลต่อนะเอ้ยต่อหนึ่งต้นนะครับต่อหนึ่งต้นนี่ครับ สวยงามตามนี้นะครับอีกสิ่งนู้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้ต้นเขาใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับการหว่านแร่ธรรมชาติของเรานะครับไม่ต้องหว่านบ่อยนะครับพี่น้องครับผมก็เนี่ยหลังจากหว่านวันนี้ไปนะครับก็สี่สห้าเดือนก็เกือบเกือบครึ่งปีนะครับก็ค่อยมาว่ากันใหม่เลยนะครับผมสำหรับทุเรียนเล็กนะครับผมแล้วก็ทุเรียนใหญ่ที่อ๋อมีรอบผลผลิตนะครับเขาก็ใช้ใช้ปีหนึ่งก็สองรอบนะสองครั้งนะครับผมช่วย ช่วงที่บำรุงต้นนะครับผมตัดตัดผลผลิตหมดแล้วนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมนะแล้วก็ลูกเท่าไข่ไก่นะฮะลูกเท่าอ่าอ่ากำปั้นขึ้นไปก็ใส่อีกหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะครับผมจบเลย นะครับ นี่นะครับตัวของเราบล็อกเชื้อราฆ่าเชื้อราชัดเจนนะครับผมหลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะฉีดพ่นอีออนพัทของเรานะครับเพื่อทำการละลายแร่นะครับผมเดี๋ยวจะทำถ่ายทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่การใส่แร่ก็ประมาณนี้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสองกิโลต่อหนึ่งต้นนะครับผมก็ตรงนี้เกือบอ่า ซีกนี้ก็คือคือหลายต้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่แร่ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมนะครับประมาณนี้เลยเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าสงสัยยังไงก็ติดต่อมาที่เอกพันไม้ได้นะครับวิธีการใช้แร่ธรรมชาติกับทุเรียนนะครับผมนะฮะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หก หนึ่ง นะครับผมนะฮะยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับผมนะฮะปัจจุบันนี้แร่ธรรมชาติกับบีโกของเรานะมีส่งมีการส่งไปทั่วไทยแล้วนะครับผมเป็นชุดทดลองชุดชุดตัวอย่างนะครับผมนะหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งซองนะครับสามารถส่งเคอรี่ได้นะครับผมนะก็พี่น้องที่สนใจก็เอาไปใช้กันนะครับก็ลองลองสั่งเป็นชุดทดลองก่อนก็ได้นะครับผมถ้ามั่นใจแล้วนะครับมั่นใจว่าใช้ดีแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเคครับการันตีด้วยโค้ชเอกนะครับหรือเอกพันไม้นะครับร้านส้มป่าเด็งพันไม้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ครับผมขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผมหลังจากเราใส่แร่ธรรมชาติลงไปแล้วนะสองกิโลต่อหนึ่งต้นนะครับผมนะฮะขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งคือเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมคือขั้นตอนละลายแร่นะครับผมการละลายแร่ของเราก็คือฉีดพ่นแบบนี้นะครับผมที่แร่ที่เราหว่านเข้าไปนะครับผมฉีดที่เราฉีดนี่เป็นอ่าบีโกสูตรอีออนพัทนะครับผมนะฮะ ไอออนิกฟอร์มูล่าบีโกนะครับสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผมที่เราฉีดเนี่ยก็คือฉีดละลายแร่นะครับผมเพราะว่าบีโกนะครับสูตรอีออนพัทของเราสามารถนะครับนำพานะครับแร่ธรรมชาติของเรานะครับให้ซึมลงดินได้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็ เพิ่มประสิทธิภาพนะของในการทำงานของแร่ธรรมชาตินะครับผมขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะหลังจากฉีดบีโกเสร็จนะครับเจ้าขั้นเจ้าของก็จะวีสปริงเกอร์ตามนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพนะครับของแร่นะครับเพื่อวันนี้นะครับแร่ธรรมชาติของเราจะได้ซึมลงดินได้เร็วที่สุดนะครับพี่น้องสังเกตดูนะครับแร่ธรรมชาติของเราเวลาโดนแร่โดนบีโกฉีดพ่นนะครับอันหนึ่งนาทีแร่ละลายทันทีนะครับแล้วก็ซึมลงดินอย่างเร็วที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่หน้าแร่ธรรมชาติของเราละลายไวที่สุดเลยทีเดียวนะครับผมนี่นะครับไม่เหมือนปุ๋ยทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็นแร่ธรรมชาตินะครับผมก็ซึมลงดินปุ๊บเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเลยนะครับบล็อกเชื้อราฆ่าเชื้อราที่อยู่ในดินอย่างชัดเจนนะครับผมนะโอเคนะครับประมาณนี้เลยขั้นตอนการละลายแร่นะครับผม ก็หลังจากนี้นะพรุ่งเช้านะครับผมเขาต้องการท่านเจ้าของนะครับต้องฉีดอีออนพัทนะฮะสองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดทรงพุ่มนะครับฉีดทรงพุ่มช่วงเช้านะครับผมวันนี้เราฉีดแต่พ่อโคนนะครับผมพรุ่งเช้าให้เจ้าของฉีดอ่าอ่าทรงพุ่มนะครับให้ชุ่มให้โซ่งนะครับเพื่อให้อาหารพืชนะครับผมนะฮะก็ฉีดอย่างนี้ทุกเจ็ดวันนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านซื้อไว้ยกกล่องไว้เลยนะครับผมก็ฉีดทุกเจ็ดวันนะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้นะครับขั้นตอนการละลายแร่นะครับผมสวัสดีครับ